นี่เดี๋ยวเราก็นั่งรอ วันนี้ชิวๆสบายๆนะคนดูใครจะดูก็ดูช่องอื่นได้เลยผมจะชิว ผมเหลือเวลาอีก ไม่ใช่นะเหลือเหลือชั่วโมงแล้วกันไม่ใช่เหลือเวลาอันหนึ่งคือเซตคอนโดกันคอนโด
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
อ้าวเย็ดแม่ ตกใจ ว่าไงโบ๊ท
อ้าวอ้าวไอจีบอกพี่จะคุย
อ้าวก็เรื่องนั้นไง
อ๋อ อ่ะ นี่นะนะโกอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่พูดได้เลยพูดได้เลย
อ่าอ่าพูดไปเลยไม่ผมจะได้แบบนี้ไงมันมีอะไรที่ผมแบบเผลอพูดออกไป ได้รู้ตัวก่อนไง
อ๋อ
save ก่อน อย่างนี้ครับก็คือเคสแรกครับ fight แรกของ SMD กับทาง บี ซี ครับก็คือ มันเกิดปัญหาที่มันเอาศพไปไว้ชั้นสามถูกไหมพี่แล้วทีเนี้ย
อืม
ศพมันก็ตามสไตล์ครับกด X ตกลงมาชั้นสองบ้างมีไปชุบบ้างอะไรเงี้ย
อือหือ
ซึ่งมันก็เป็นช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็รับรู้กันอยู่แล้วถูกไหมครับ
มันอย่าเรียกว่าช่องโหว่เลยมันเกิดขึ้นได้
อืมอืมใช่พี่มันเกิดขึ้นได้แต่ทีเนี้ยมันก็มันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีหลายครั้งครับใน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 ภาพเหตุการณ์ที่เขาส่งมาให้ผมดูนะ
อืม
ทีนี้ผมก็ได้มองกันว่าโอเคงั้นก็ ไฟแรกเพื่อให้มันจบปัญหาแล้วมันจะได้ไม่ยืดเยื้อไปด้วยไปกว่านี้ผมผมก็เลยให้ ให้ไฟแรกนั้นอ่ะความเสียหายในทุกอย่างของเขาเป็นโมฆะโดยที่จะเป็นทางของ เราเนี่ยก็คือ บี ซี ก็จะโดนปรับด้วยเนื่องจากเราใช้เขาเขาเขาใช้ <coughs> ใช้ ช่องทางตรงนี้ อืมไปเป็นไงพี่ ใช้ช่องว่างตรงนี้แต่ก็คือโทษก็คือใช้คำว่าเซิร์ฟเวอร์ก็ รับด้วยครึ่งหนึ่ง
อืมฮึ
เพราะว่ามันก็เป็นข้อผิดพลาดจากทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ
ก็ดีก็ดี
ก็เลยไม่อยากจะปัดทิ้งไปตรงนี้ก็จะได้ผู้เล่นไม่ต้องแบกรับเพราะถ้าเกิดแบกรับเลยผมว่ามันก็ไม่ไม่ไม่แฟร์กับฝั่ง บี ซี สักเท่าไหร่ อืมก็เลยเอาว่าเซิร์ฟเวอร์รับครึ่งหนึ่งก็กลายเป็นว่าตอนนี้คือปรับ
อืม
บี ซี จบ จบที่ปรับ บี ซี สิบเก้า ล้าน ค่าปรับนะครับตามจำนวนสล็อตที่เขาออนไลน์นะตอนนั้นคือสามสิบแปดสล็อตคนละ
อือฮึ อืม
ห้าแสน ก็คือสิบเก้าล้าน
อืม
แล้วก็ส่วน SMD เนี่ยมันจะมีเรื่องที่จะอาจจะต้องคุยกับสภาก็คือ ในส่วนของวัตคอยที่เขาเสียไปใน fight แรก หนึ่งพัน วัตคอยอะนะเดี๋ยวจะเป็นทางนายก
ไม่โล่งเช็คยังอ่ะ
เช็คเช็คเช็คอันนี้อันนี้อันนี้คือจริงๆมันตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยคุยไกล่เกลี่ยเขาแล้วเขาจบได้ที่ หนึ่งพัน วัตคอย ซึ่งก็เดี๋ยวจะเป็นทางพวกผมเนี่ยซื้อขึ้นมาให้
อ่าฮะ
ใช่ครับก็จะมีตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน วัตคอยแล้วก็ส่วน บี ซี เขาก็ได้ชดเชยในส่วนหมายถึงว่าเขาจ่ายค่าปรับเรามาสิบเก้าล้านส่วนที่เขาชดเชยอีกที่เขาได้รับก็คือพวก ค่าเพนเกาะ เอ ดี สามอย่างนี้ซึ่งเราประเมินราคามาแล้วมันจะตกเท่าไหร่วะจิจำได้ปะ
คือเราคิดละเอียดถึงค่าโกงค่าเกาะเพนเอดีอะไรพวกนี้มันมันเป็นไปไม่ได้นะเว้ยน้อง
เข้าเข้าเข้าใจครับพี่แต่อันนี้ก็คือแบบว่ามันก็พูดคุยกับเขาแล้วพี่ซึ่งตัวเลขอ่ะมันมันมันถามว่ามันเท่ากับที่เขาใช้ไหมอาจจะไม่เท่าครับแต่ก็คือ โอเคเพราะว่าผู้ผมบอกเองว่าอยากให้ไฟแรกอ่ะไม่มันตีเป็นโมฆะไปเลย
อืม
มันจะได้แบบไม่เกิดเป็นข้อบาดหมางกันระหว่าง player กับ player เองครับไม่งั้นตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือฝั่งนู้นก็จะมองว่า เรารู้ว่าเป็นช่องโหว่ทำไมแล้วทำไมยังใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมันเกิดขึ้นแล้วทำไม ยังยังมีครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรเงี้ยมันเป็นภาพเนี่ยครับผมก็เลย ปัดตกไปแล้วก็เอาเป็นว่าพวกผมรับจบกันเองดีกว่าเรื่องนี้ให้มันเป็นข้อผิดพลาดของฝั่งพวกผมไป
อือฮะ
แล้วเดี๋ยวแก้ไขกันในบ้านหน้า
บ้านบ้านหน้าเอาอันนี้ก็พอแล้วชั้นเดียว
ใช่ครับพี่บ้านหน้าเป็นชั้นเดียวเลยครับโถงใหญ่ๆเหมือนสภาตรงนี้เลยครับแล้วมีแคทวอล์กเล็กๆก็พอ
เอาเอาเอาไอ้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีเบล
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ศิลา
เอาเป็นเอาเอาเป็นแบบนี้
เรียกน้าดูแก่ไปสวัสดีครับพี่
ปักธง เราเราเราปักธงไหมพี่เอาเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยแลนเขียวปักธงไว้ตรงกลาง
ไม่มึงเอามึงเอาแค่นี้พอมึงเอาแค่รั้วขึ้นมาอะไรพวกนี้พอ
ปักธงลงที่แฟมิลี่ซิตี้
กันปัญหาเลยมึงเอามึงลบทุกอย่างทิ้งใช่ป่ะแล้วมึงก็ล้อมรั้วแค่นั้นจบ
อืมมันก็มันก็บางไป
เว้ย
ได้อยู่ไม่ไม่แต่แต่แปนมันก็โอเคไงถูกปะล่ะมันก็เป็นโถงใหญ่ๆถูกปะล่ะ
อืม ได้ละแล้วซื้อวอตคอยขึ้นมาใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่ <coughs> ครับพี่ หนึ่งพันวัตคอย
มันมันคือการอันเนี้ยพี่ผมคือการแบบแบบโมคะในไฟแรกให้เขาไปจบจบไป
เออ
เรื่องนั้นรับผิดชอบทางทางเซิร์ฟเวอร์จากทางบ้าน บ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประตูไอ้นี่ดีพื้นมันทะลุอะดิ
อืม ติดไฮดรอลิกไว้ไง
อ่าฮะ
เท่าไหร่เป็นมูลค่าอะไรครับที่ที่
นานานาชอบไปแบบไปเจิมบ้านไหมไงนาไปทำแล้วกระแทกตึงตังตึงตังที่บ้านบ้านพังหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยปกติเย็ดเตียงพังมากกว่า
พังไหมพังไหม
เออพี่ผมไปทางนี้ด้วย
ก็เอาเป็นว่าสรุปสรุปเลย เมโลมึง
ครับผม
อ่าอันนี้
อาวุธประเมินราคาวอตคอย
หนึ่งพันวอตคอย
พี่ยศ พี่ยศ พี่ยศ
ไม่อยู่มันไม่อยู่
ประเมินราคาวอตคอยหน่อยครับ
สามสิบล้านมั้ง
แม็กแม็กเลยเหรอแม็กเลยเหรอ
<laughs> เจ็ดสิบห้าล้านหรือเปล่า
โอ้ยฮะ
ไอ้เฮียงั้นให้ตังค์มันไปซื้อเองแล้วกันไอ้เฮียสภาพ
จริงๆก็ได้นี่ประเมินตามนี่ก็ได้ตามที่เขาประมูลไว้เนี่ย
ก็ถ้าเกิดประเมินตามประมูลก็จะตกเหรียญละหมื่นถ้าเหรียญละหมื่นพันหนึ่งก็ประมาณสิบล้าน
โอเค
ไม่เอาตังค์ผมไป
เอ้ยของผมก็ได้ของผมก็ได้
โอ้ยมึง
นี่ อยากใช้ตังค์แป๊บ
โอ้ย
โอ
นึงเดี๋ยวผมเอาเอง
ไอ้เหี้ยไม่มันอยู่ในตัวเนี่ยจะไม่ต้องเดินไปกด
รวยเหลือเกินไอ้เฮียรวยเหลือเกิน
ให้ใครให้ใครให้ไม่ไม่ผมผม
ไอ้พวกเฮีย
กระเป๋า
ไม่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 ต้องไม่ต้องอันนี้ผมให้น้าเลยดีกว่าผม
จ่ายจ่ายมายี่สิบก็ได้นะกูจะได้ไปช่วยแก๊งอื่นต่อ
อืม
เอาอันสิบห้าแล้วกันนะตรงกลางไม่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 รู้ถามก่อนว่ามันประมูลมาหมื่นหนึ่งเนี่ยแต่คือผมไปถามแก๊งที่เขาซื้อขายกันมาเขาซื้อกันสองหมื่นถึงสามหมื่นเลยนะ
สองหมื่นห้า ใช่
ใช่
กูคิดราคา
ก็อันนี้เรายึดเรายึดตามเรทตามประมูลไงเราไม่
ก็คือ เรทเรทเรทเบสเนี่ย
มึงมึงยึดตาม
ได้ยึดตามตลาดใช่
rate ตามประมูลแต่ว่ากูยึดตามราคาตลาด
เอาเอา rate กลางดีกว่าเปล่า
ยี่ห้าล้านจบ ยี่ห้าล้านจบ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้พูดตรงๆว่าเอา rate กลางดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
นี่ไง rate กลางแล้วเนี่ยสองหมื่นห้าเพราะว่าเขาขายกันสามหมื่นแล้ว
อันเนี้ยตามตาม
ง่ายๆ
สภาได้ไม่
ตามที่พี่
ก็ตามน้า
เข้าเนื้อ
เสือนะ
เนี่ยอ่ะตามน้าเนี่ย
อ้วน
ตามที่พี่เสืออ่ะ
เนี่ยพี่เบลโอเคปะ
เพราะว่า what what coin go to moon
rate กลางนะ
โอเคโอเค
by อ้วน
ยี่สิบห้านะ
ไม่มันเอ่อฮะ
ยี่สิบ
เออยี่ห้ายี่ ห้า
rate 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 ราคาตลาดเหรอ
ใช่ rate ราคาตลาดตอนนี้สอง
ใช่ rate ราคาตลาดมันสองหมื่นถึงสามหมื่นเลย
ไม่ไม่ไม่คือคือคือเท่าไหร่ก็ให้สภาคิดมาเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารับผิดชอบไป
หมื่นห้าถึงสามหมื่น
อืมอืมอืม
เออมึงมึงเอามึงเชื่อกูมึงเอามาเสร็จปุ๊บมึงเอามาเนี่ยยี่ห้าล้านเดี๋ยวกูจะไปดันแก๊งอื่นต่อ
นั่น
ง่ายกว่า
ช่วงนี้ร้อนเงินนะดิดูทรงสภาเนี่ย
จริง ร้อนเงินด้วยที่ยังมีคนมาบอกว่ากูเสกอีก
เราเราเสกปะสรุปปกติค่าปรับใช่ปะล้วนๆของเราอะ
ไม่เคยครับเงินที่อยู่ในตัวผมทั้งหมดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้วุฒิยี่ห้าไอ้เมโลดึงออกจากตัวพี่ไป
ค่ะ
ยืนยันตรงนี้ว่าไม่เคยเสกไม่เคยพิมพ์คำสั่งเสกเลยไม่ใช่อะไรนะกูไม่รู้คำสั่งครับโทษที
ได้ค่ะ
ถูกครับไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวไม่รู้เนาะ
คือไม่รู้เนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เสกของก็เสกไม่เป็นแล้วเนาะชื่อ
โอเค
item แม่งเฮียอะไรก็ไม่รู้เนาะ
อ่า ก็จะเป็นเอ่อในส่วนนี้ก็คือ เดี๋ยวทางสภาก็จะฝากเข้าไปในของแก๊ง เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแจ้งเขาเรียกเขามารับทราบด้วยไหม
ก็อ่าเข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 ารับทราบอยู่แล้วว่าว่าเขาได้หนึ่งพันครับแต่แต่ทีเนี้ย
เรียกบีเคบี มาด้วย
อ่า
วิธีการได้ไปของเขาเนี่ยไม่รู้อาจจะต้องแจ้งเขาหน่อยว่าแบบ
โอเค
I'll be the princess, it's a love story, baby, just say yes.